ครับสวัสดีครับสาระ1000คลิปช่วงที่รอนะครับรอ machine นะครับ การคว้านใหม่นะครับ ทำปลอกวาล์วใหม่นะครับ เพื่อจะประกอบนะครับสำหรับคลิป คลิกร้อยสิบไอ ตัวแรกที่มีปัญหานะครับ ขอท่านตอนนี้รู้ปัญหาแล้วนะครับว่า จะมีการหลอก อี ซี ยู นะครับ เซ็นเซอร์บางตัวมีปัญหานะครับ เดี๋ยวรอลงกลึงงานเยอะนะครับ ช่วงที่รอ ผมจะพาท่านไปดูเวฟร้อยยี่สิบห้าครับร้อยยี่สิบห้าตัวแรกว่ามันมีปัญหาอะไรครับ ครับเวฟร้อยยี่สิบห้า ดูสภาพนะครับเป็นรถพ่วงข้างนะครับ สภาพเละเทะนะใช้งานเขาบอกว่า บางทีสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ บางทีก็สตาร์ทง่าย ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเช็คให้นะครับหลังจากถอดมาได้โอกาสนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำ ตัวนี้ คอยนะครับผมหงายหน้าขึ้นนะ คอยหัวเทียนนะครับแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จก็ยังเป็นสี มีสีขาวสีแดง สีเขียวสีเหลืองนะครับอันนี้กล่อง ซี ดี ไอ นะครับอยู่ด้วยกัน เขาจะประกอบอยู่ใต้ ยูบ็อกนะครับ อาการอย่างนี้ก็คือวิธีเช็คนะครับ ผมก็ได้เอาแบตเตอรี่มานะครับ แบตเตอรี่ที่มีไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จด้วยนะครับอันนี้ไฟอาจจะน้อยมั่นใจยิ่งขึ้นก็คือ ต่อสายชาร์จมาเลยนะครับ หลังจากใส่แบตเตอรี่เสร็จปุ๊บยังไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับใส่ฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ขาด อ่าฟิวส์สิบห้าแอมป์ขาดนะครับแสดงให้เห็นว่า มีการช็อตในวงจรนะครับ มีการช็อตวงจรเราจะแสดงว่าการช็อตอย่างนี้มันจะทำให้ ช็อตเป็นบางครั้งลักษณะนี้ก็คือสาย สีแดงนะครับ สายสีแดงน่าจะเป็นแผลที่ไหนสักแห่งนะครับ สายเมนนะครับไม่ว่า สีแดงหรือสีดำนะครับ วิธีการเช็คผมก็ถอดปลั๊กนะครับ ออกเลยทีละจุดนะครับยังไม่ได้เสียบคืนอันนี้สต็อปเบรกนะครับถอดออก อ่าเราไม่มั่นใจว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับถอดออกก่อนนะถ้าวัน มันไม่มีปัญหาก็เสียบคืนได้นะครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้ เกวัดระดับน้ำมันนะครับ ถอดออกนะครับไม่มั่นใจดูร่องรอยของหนูด้วยนะครับ สภาพเละเทะเลยครับตอนนี้ผมรื้อทั้งคันเลยนะครับ ถ้าเราเจอปัญหานี้บ่อยๆเราก็จะไม่ต้องรื้อเยอะแบบนี้แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีผมรื้อให้ท่านที่รับชมนะครับ ชุดไฟท้าย ไม่มั่นใจถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กออก ส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็ดูนะครับตรงไหนมัน เบียดคอนะครับ ให้มั่นใจก็ถอดปลั๊กออกตอนแรกผมถอดออกนะก็ไม่หาย ไล่ไปเรื่อยนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ เสียบฟิวส์ขาดยังไม่เปิดกุญแจ on นะครับ เอา off ไปก่อนนะครับตอนนี้รู้ปัญหาแล้วมันหยุดเป็นเพราะอะไร นะครับรีวิวท่านดูนะครับ สายสีแดงเนี่ยครับ สายสีแดง สมมุติรถขนาดนี้แบตเตอรี่คงไม่มีแต่ว่าผมเอาแบตมาเพื่อจะได้ไล่ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ พอใส่แล้วฟิวส์ขาดก็ จินตนาการง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่คาร์บูเรเตอร์อย่างนี้ยังยังถอดออกเลยนะครับคือไม่ไว้ใจสักจุดแม้แต่ สวิตช์กุญแจนะครับ เข้าเส้นเดียวเข้าออกอ่าเป็นสองเส้น ก็เช็คหมดนะครับ กล่อง ซี ดี ไอ รุ่นนี้ถอดเปลี่ยนได้นะครับถ้าเสียแต่ไม่ค่อยจะเสีย ไฟเข้าถ้าหากว่าไม่มีแบตเตอรี่ก็คือ นี่ครับสายสีแดงจากแผ่นแผ่นชาร์จเนี่ยครับ ต่อร่วมกันกับสายนี้นะครับ แดงเหมือนกันเนี่ยมาจากแบตเตอรี่นะครับ วิ่งเข้าไปใน U-box เข้าไปในแบตนะครับ เขาจะต่อร่วมกันกับแผ่นชาร์จ ออกแบบมากรณีที่แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ไฟที่เครื่องยนต์อันนี้ผมถอดออกหมดเลยนะครับ อันนี้อะไร ห้าเส้นนี่ ห้าเส้นนี้ปลั๊กนี้คือเกียร์นะครับ มีสี่เกียร์ห้ากับเกียร์ว่างก็ไม่มั่นใจก็ถอดออกนะครับ อันนี้ปลั๊กนี้คือ อะไรครับ วัดรอบนะครับวัดรอบไฟฟ้าวัดรอบวัดรอบดิจิตอลนะครับรุ่นเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกเนี่ยนะครับเขาจะมีดิจิตอล ใช้แม่เหล็กไปตัดผ่านเกียร์ห้านะครับ อยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้เป็น ขึ้นมาแหล่งผลิตไฟก็มีแค่ขึ้นมา สีขาวนะครับเป็น ผลิตไฟขึ้นมา สีเขียวนะครับ กราวนะครับอันนี้คือ น้ำเงินเหลือง pulser coil ก็มีแค่นี้นะครับผลิตขึ้นมาเข้าแผ่นชาร์จสีขาว ออกแปลงเป็นสีแดงไปชาร์จแบตนะแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ต่อเข้าใน main เลยต่อไปใช้งานนะครับ สีเขียวก็ ground สีเหลืองก็คือ อมาจาก ต่อพ่วงไปจากสีขาวเนี่ยครับ เป็นวงจรอยู่ข้างในเป็น เอ ซี ไม่นะไม่ต้องแปลงนะครับเป็น เอ ซี แต่ผ่านวงจรหน่วงหน่วงไม่ให้หลอดขาดนะครับ ไฟหรี่ท้ายไฟเกไฟไม้นะครับ ยังยังเป็นพื้นฐานอยู่ง่ายๆนะครับยังไม่ซับซ้อนมากนักสำหรับแผ่นชาร์จรุ่นรุ่นนี้นะครับ ทีนี้ปัญหามัน มาเจออยู่ที่ ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมวัดไฟเลยให้ดู อันนี้ยังไม่ออนกุญแจก็คือเมน จากแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ก็ ถ้าไม่มีแบตก็ เราจะดูยากนะครับเอาแบตมาใส่มันก็ขึ้นมานี้อ่า ตอนนี้ไม่ให้มันช็อตมันก็เลยฟิวไม่ขาดถ้าฟิวขาดใส่ขาดใส่ขาดก็คือช็อต นะครับก็ต้องหานะครับ เอ่อ เปิด on ปุ๊บก็ข้ามมา ไฟที่มาเป็นอะไรครับ บางทีไม่ต้องไปจำมากครับสีสาย ไฟมาเป็นแดงจากแบตเตอรี่นะครับ พอเปิด on ปุ๊บปุ๊บเป็น แดงคาดดำนะครับ คาดดำนิดนึง ก็คือเมนนะครับ แทนที่บางรุ่นก่อนๆก็เป็นดำล้วนเลยอันนี้แดงดำนะครับเป็นเมน เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูนะครับ นี่นี่นะครับ อ่า off on off on นะครับ พอ on ปุ๊บเป็น แดงคาดดำ เป็นเมนไปเลี้ยงระบบนะครับ อ่าเนี่ยปลั๊กนี้นะครับ ออกเส้นนี้แดงคาดดำนี่ก็จะไปนะครับ วิ่งกลับไป วิ่งกลับไปเลี้ยงกล่องเลยนะครับตัวนี้เข้าไปวิ่งกลับไป ไปกล่องแต่ส่วนหนึ่งก็จะขึ้นไปที่ไมค์นะครับ ไปเลี้ยง เข้าสู่สวิตช์แฮนด์ต่างๆไฟไมค์นะครับ ดิจิตอลนะครับ ก็มีสองปลั๊กนี้นะครับ พื้นที่เขาอยู่เขาอยู่อยู่ในซอกนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมถอดออกมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ไฟปล่อยมาแล้วนะครับ on กุญแจ on แล้วนะครับ นี่ครับ ร่องรอยการช็อตอยู่ตรงนี้นะครับ หาอยู่พักหนึ่งนะครับนี่ครับ มีแผลไหม้นะครับ สายสีแดงเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยควงจิ้มให้ดูนะครับว่าสายถลอกแค่นี้นะครับ นี่ครับ หลอกแค่นี้ก็คือรถเลี้ยวไปบางเลี้ยวบางทีก็สตาร์ทติดบางทีก็ดับนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ่อก็สรุปว่าเจอตัวเจอต้นตอปัญหาแล้วก็คือ เอ่อมีเป็นแผลอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ ทำการหุ้มซะ ประกอบคืนนะครับเสียบปลั๊กคืนทุกตัวนะครับที่ไหนพอจะซ่อมแซมแก้ไขได้ก็ประกอบเข้าไป ถ้าคันนี้เป็นได้นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกเขาอายุเยอะแล้วคันอื่นก็คงจะไม่ต่างกันมากนักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนที่ช่วงที่รอ คลิกไอนะครับคลิกร้อยสิบไอก็ ดูคลิปนี้ไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ นายช่างนะครับทุกท่านที่เปิดร้านนะครับ หรือเจ้าของรถ มีปัญหาไม่ต้องหนักใจนะครับบางทีมีพื้นฐานก็ทำเองนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอยู่ช่วงคอนะครับเพราะว่ามัน เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับการช็อตนะครับ ไม่ต้องไปหาข้างหลังนะครับข้างหลังจะเป็นหนูช่วยทำให้ช็อตนะครับส่วนมาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะครับการติดตามสาระเป็นคลิป อ่านี่คืออีกปัญหาหนึ่งของเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นแรกนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ